แซวสนั่นคู่พระนางช่อง7โพสต์หวานเปิดตัวกลางไอจีไปเลย หัวใจเป็นสีชมพูแบบสุดๆเลยก็ว่าได้สำหรับพระเอกหนุ่มจากช่อง7อย่างโหน ธนากร ศรีบรรจง ที่ล่าสุดในอินสตาแกรมเจ้าตัวนั้นก็ได้โพสต์หวานถึงเจด้า ศรัณย่า โดยข้อความดังกล่าวระบุว่า เธอคือผู้หญิงที่เก่งมีความสามารถ เธอคือผู้หญิงที่น่ารัก เธอคือผู้หญิงที่สวยทั้งภายนอกและจิตใจ เธอคือผู้หญิงที่อยู่ข้างผมเสมอเวลาจะเติบโตไปด้วยกัน Happy Birthday นะคะ หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอบคุณค่ะ ซึ่งโพสต์นี้มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แซวและอวยพรวันเกิดเป็นจำนวนมาก ทีมงานที่นี่ .com ก็ขอให้สาวเจด้ามีความสุขวันเกิดเช่นกันนะคะ